สมิงเฒ่าแห่งมายอ ประพันธ์โดย รอรติการ ในหมู่บ้านชนบทในอำเภอมายอ เมื่อห้าสิบปีก่อน ก็ยังคงกันดารกว่าสมัยนี้มากนัก ชาวบ้านก็ยังยึดอาชีพทำสวนยางพารา และทำไร่ทำสวน เจ้าง้วนได้แต่งงานออกเรือนไปกับออนอุมาสาวในหมู่บ้าน เพราะโอกาสน้อยมาก ที่จะออกไปหาสาวบ้านอื่น ทั้งคู่มีสวนยางราวเจ็ดแปดไร่ที่พ่อแม่ของไอ้ง้วนทิ้งไว้ให้ และเริ่มจะได้เก็บน้ำยางแล้ว ออนออน ข้าจะเข้าสวนก่อน เดี๋ยวเอ็งน่ะหุงหาอาหารแล้วก็ตามไปก็แล้วกันนะ จ้าพี่ง้วน ยังเช้าอยู่เลย ข้าขอนอนต่ออีกนิดนะ ยังง่วงอยู่เลยน่ะ นางงึมงำบอกกับผัวรักไป ทั้งๆที่ยังไม่ลืมตา เจ้าง้วนถือแก๊สส่องสว่าง สมัยนั้นยังไม่มีไฟฉายแบตเตอรี่แบบสวมที่ศีรษะ คว้าย่ามกับมีดได้ ก็ลงจากเรือน ตรงเข้าสวนอย่างเช่นทุกครั้ง นำข้าวของและสัมภาระวางไว้ที่ขนำ แล้วก็เริ่มลงมือทำงานทันที และไม่ต่างจากเพื่อนบ้านที่มีสวนอยู่ติดๆกัน ทุกคนมักจะตื่นในเวลาตีสองตีสาม เพื่อมากรีดยาง ต่างก็ทำงานของตัวเองไป สวนของเจ้าง้วนเป็นสวนสุดท้ายที่ติดกับชายป่า มันทำงานไปเป็นปกติอย่างเช่นทุกวัน โดยที่ไม่ระแวดระวังภัยที่จะเกิดขึ้น เพราะที่นี่ไม่เคยมีสัตว์ร้ายมาเนิ่นนาน ขณะที่ทำงานอยู่นั้นก็ได้มีบางสิ่งกำลังซุ่มมองอยู่ในที่มืด เอ๊ะ วันนี้ดูแปลกๆ ไม่มีเสียงแมลงหรือกระจักกระจันร้องเหมือนทุกวันเลย สงสัยมันจะขี้เกียจ ทันใดนั้น เงาวูบไหวผ่านหน้าไปด้วยความเร็ว มันรีบวาดไฟแก๊สที่มองเห็นในระยะไม่เกินสองเมตร ทำให้มันไม่ทันได้เห็นอะไร แต่กลิ่นสาบนั้นมันรู้จักดี เพราะเป็นคนบ้านป่า โตมากับป่า เสียงโฮกฮึ่มดังขึ้นทางด้านหลัง พร้อมกับแรงปะทะมหาศาล มันล้มหน้าขมำ ไฟแก๊สส่องสว่างหลุดกระเด็นไปจากมือ เขี้ยวอันทรงพลังนั้นงับเข้าที่หัวของมันดังโพละ วิญญาณของมันหลุดลอยไปในทันที มันคาบเอาซากของเจ้าง้วนหนีเข้าไปในป่า คงทิ้งไว้แต่รอยย่ำเท้าและเลือดกองโต ฟ้าสางตอนหกโมง ออนจึงหิ้วปิ่นโตข้าวสะพายย่ามใส่วิทยุธานิน แล้วเดินเข้าไปในสวน เมื่อไปถึงขนำก็วางปิ่นโตชะเง้อคอมองหาไอ้ง้วน แต่ก็ไม่เห็น เอ พี่ง้วนไปไหน หรือว่าจะไปป่า อ้าว นี่แก๊ส ทำไมไปทิ้งไว้อย่างนั้นเล่า ออนรีบเดินไป หวังจะเก็บตะเกียงแก๊สขึ้นมา ในใจขณะนั้น เธอยังไม่คิดอะไร จนกระทั่งไปถึงกองเลือดกองโต และสมองที่กระจัดกระจาย ทำให้มันคิดไปในทางที่ดีไม่ได้เลย มันร้องเรียกหาเจ้าง้วน วิ่งไปมา แต่ก็ไม่พบ จึงวิ่งไปหาเพื่อนบ้าน ที่ทำสวนอยู่ติดติดกัน บังวี บังวี อาริมะ อาริมะ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย พี่ง้วนน่ะ ถูกเสือฆ่าไปแล้ว ฮะ เสือ เสืออย่างนั้นเหรอวะ นางออน ไป เอ็งสองคนรีบไปบอกผู้ใหญ่กันเถอะ ข้าจะรีบไปดูที่สวนเอง บังวีรีบไปดูที่สถานที่เกิดเหตุ ก็พบกองเลือดและสมองที่กระเด็นไปทั่วบริเวณ ใกล้ๆแถวนั้นมีรอยตีนเสือย่ำไว้ให้เห็น โอ้โห รอยตีนมันขนาดนี้ แล้วตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย ขณะที่กำลังก้มๆเงยๆ เดินวนเวียนดูร่องรอยอยู่นั้น ผู้ใหญ่เดชกับชาวบ้านอีก สามถึงสี่ คน และมีพ่อเฒ่าวันที่เป็นอดีตพรานตามมาด้วย ไหน เล่าให้ข้าฟังสิ มันเกิดอะไรขึ้น ใช่เสือจริงหรือเปล่าวะ บังวี จริง พ่อเฒ่า ดูรอยตีนมันสิ รอยไม่ใช่เล็กๆเลย โอ้โห มันมายังไงวะเนี่ย แถวหมู่บ้านเราและก็ป่าละแวกนี้ ไม่เคยมีเสือมานานแล้วนะ เกือบเกือบยี่สิบปีเห็นจะได้ ตั้งแต่ข้ายังเป็นพรานสมัยนั้น โธ่ พ่อเฒ่าพราน ป่ามันก็คือป่านั่นแหละ มันอาจจะมาจากที่อื่น มาหากินแถวนี้ก็เป็นไปได้ แล้วสวนยางของไอ้ง้วนเนี่ย มันก็ติดกับชายป่าซะด้วยนะสิ ข้าว่าเราคงต้องออกตามหาซากมันแล้วล่ะ ไม่รู้ว่ามันน่ะข้าไปทางไหน ใครจะตามข้าไปบ้าง พรานเฒ่าวันพูดขึ้น บังวีขันอาสา เพราะว่าแกมีปืนลูกซองมาด้วย ข้าจะไปเอง จะมีใครจะไปอีกไหม พวกข้าน่ะไม่มีปืน ใช่ ข้าก็มีแค่ปืนแก๊ปคาบศิลา กว่าจะยัดลูก จะเกิดอะไรขึ้น ถูกมันกินแน่ๆ ถ้าอย่างนั้น ข้าจะไปกับพ่อเฒ่าเอง ทุกคนกลับไปรอที่บ้านเถอะ อาริมะ ปิดบ้านให้ดีก็แล้วกัน อยู่เป็นเพื่อนนางออนมันด้วย ข้าไปแหละ กล่าวจบ บังวีก็เดินตามพ่อเฒ่าไป ทั้งสองตามรอยเลือดเข้าไปในป่า และรอยลากไปเป็นทาง พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าคิดว่ามันจะเอาไปซ่อนไว้แถวไหน เออ เอ็งก็ช่างถามดีนะ ข้าก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องตามรอยมันไปนั่นแหละ ไม่นานนักก็เจอซากของไอ้ง้วนที่ถูกกัดกินอยู่หลังจอมปลวก ทั้งหน้าท้อง สะโพก และน่อง ถูกกัดกินไปจนสิ้น หน้าตาของมันเละเทะ เพราะว่าถูกกัด การบาดเจ็บทำให้มันระบม ทำเอาหัวที่แตกบวมช้ำ จนจำหน้าตาไม่ได้ แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะพ่อเฒ่า มันคงจะเจ็บน่าดูเลยข้าว่า ก็ต้องเจ็บสิวะ มันน่าจะทั้งกลัว ทั้งนึกไม่ออก ว่าจะมีเสือเข้าไปในสวนของมัน ร่างกายมันสั่นสะท้านจนฉี่ราด มันอ้าปากร้อง แต่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ก่อนที่มันจะถูกขบขย่ำ โอ้โห แล้วพ่อเฒ่ารู้ได้ยังไง ว่ามันทำอย่างนั้น <laughs> ทำไมข้าจะไม่รู้ ก็ข้าเองยังไงล่ะ ที่กินมัน ว่าแล้วร่างก็สั่นสะท้าน ก้มลงไปคลานสี่ขา ริ้วลายเหลืองจางๆสลับสีดำมน ร่างนั้นเปลี่ยนเป็นเสือใหญ่อย่างสมบูรณ์ ในเวลาไม่ถึงนาที แต่บังวีอ้าปากค้างมองดู เวลามันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า สมิงเฒ่าตะปบเข้าที่ใบหน้าของบังวี จนล้มลง ปืนลูกซองเดี่ยวที่ถือกระเด็นหลุดออกจากมือไป มันค่อยๆเยื้องย่างเข้ามาหา อย่างไม่เร่งรีบนัก บังวีกายสั่นสะท้าน ของเหลวสีชาไหลลงมาตามขากางเกง พอตกใจกลัวสุดขีด แล้วก็หมดสติไป เมื่อมันรู้สึกตัวอีกครั้ง บรรยากาศโดยรอบมืดสนิท ตัวของมันถูกมัดติดกับต้นไม้ใหญ่ อะไรกันเนี่ย เราตายไปแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่าตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนกัน <laughs> ข้าบังตาไว้แล้ว คนภายนอกมองเองไม่เห็นหรอก ข้าจะกลับไปที่หมู่บ้าน เพื่อจะไปบอกทุกคนว่าเองน่ะถูกเสือขย่ำ แล้วก็ลากไปอีกคน ส่วนข้าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเสือ พูดแล้วมันก็ใช้กรงเล็บของตัวเองกรีดเข้าที่หัวไหล่ซ้าย แล้วลากมาจนถึงต้นแขน ก่อนที่จะใช้ร่างเสือวิ่งเข้าไปจนเกือบถึงหมู่บ้าน แล้วคืนร่างเป็นคนตรงไปยังบ้านของผู้ใหญ่เดช ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เดชอยู่ไหม อยู่อยู่ ได้เรื่องยังไงบ้าง แกร้องถาม พร้อมก็เดินออกมาจากในบ้าน โอ้ย เรื่องน่ะยังไม่ได้หรอก แต่ได้เลือด ไอ้บางวีน่ะมันถูกเสือตะปบแล้วก็ฆ่าไปแล้ว ส่วนข้าก็ถูกมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ ข้ายิงก็ยิงมันไม่ออก สงสัยว่ามันน่ะจะไม่ใช่เสือธรรมดาแล้วล่ะผู้ใหญ่ ฮะ อย่างนั้นเหรอ ไปไป ข้าจะพาพ่อเฒ่าไปโรงพยาบาลก่อน ไม่ไม่ไม่เป็นไร ข้ามีสมุนไพรเดี๋ยวข้าเนี่ยทำพิธีรักษาตัวเองเดี๋ยวก็หายเพื่อพรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเองออกตามหาซากของไอ้สองคนนั่น แล้วพ่อเฒ่าจะไหวเหรอได้รับบาดเจ็บมากขนาดนี้ไหนข้าขอดูหน่อยสิ เมื่อผู้ใหญ่เปิดเสื้อดูก็พบกับรอยเล็บที่มันลากลงมาเป็นทางยาว โอ้โหเกือบถึงกระดูกเลยนะพ่อเฒ่า ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้ข้ามีสมุนไพรสามารถใช้คู่กับคาถาได้พรุ่งนี้ข้าก็จัดการกับมันได้แล้วล่ะ พวกเราเตรียมของให้พร้อมตอนเนี้ยข้ารู้แล้วว่ามัน ไม่ใช่เสือธรรมดา เออมันก็เป็นไปได้นะพ่อเฒ่าเพราะแถวบ้านเรามันไม่มีเสือมานานแล้วยังไม่พอเสือสมิงเสือเย็นนี่ด้วยยิ่งแล้วเห็นเขาว่ามันมาจากคนที่เล่นของคนที่มีวิชาอาคมแล้วก็ทำผิดผีผิดครูใช่ไหมก็ใช่นะสิ เฮ้ยอย่ามองข้าอย่างนั้นนะข้าน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดผีผิดครูหรอกคาถาอาคมข้าก็เลิกใช้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ข้าเลิกเป็นพราน เปล่าเปล่าข้าไม่ได้ว่าถ้าพ่อเฒ่าเป็นเสือก็คงออกล่าเหยื่อมาตั้งนานแล้วล่ะคงไม่รอให้ถึงวันนี้หรอก เออขอบใจเองนะเอาล่ะข้าจะไปรักษาตัวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ็ดโมง ข้าจะมาพบผู้ใหญ่ที่บ้านได้ได้พ่อเฒ่ารีบไปจะได้พักผ่อน พอรุ่งเช้าพ่อเฒ่าวันก็ได้มาหาตามนัดแต่ทว่ากลับเจอกับชายแปลกหน้าสองคนที่จะร่วมเดินทางไปด้วย อ้าวมาแล้วเหรอพ่อเฒ่านี่ผู้กองคณิตและก็จ่าสมจะออกเดินทางไปกับเราด้วยพอดีเมื่อวานข้าไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เอาไว้สวัสดีครับพ่อเฒ่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองยกมือไหว้ในฐานะผู้อาวุโสน้อยกว่าก็ดีเหมือนกันไปกันหลายๆคน แกไม่ได้สนใจในคำทักทายจากทั้งสอง ก็ไม่ได้หลายคนหรอกก็สี่คนเรานี่แหละ เออนั่นแหละมากกว่าหนึ่งเขาก็เรียกว่าหลายคนแล้วรีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะสายแล้วก็หันหลังกลับแล้วเดินนำไป เดี๋ยวสิพ่อเฒ่าแผลเมื่อวานเป็นยังไงบ้างล่ะจะอักเสบหรือเปล่ามีหยุกมียากินไหม ไม่เป็นไรหรอกหายแล้วข้าก็บอกแล้วไงว่าข้าน่ะจัดการตัวเองข้าได้ ผู้กองคณิตกับจ่าสมเดินตามไปเงียบๆโดยไม่พูดอะไรเพราะว่าต้องการจะจับสังเกตพรานชราผู้นี้ทั้งสองเดินรั้งท้าย โดยมีผู้ใหญ่เดินไปกับพ่อเฒ่าวัน ไม่นานนักพ่อเฒ่าวันก็มีอาการตื่นเต้น พร้อมกับบอกให้หยุด แกบอกว่าได้กลิ่นเสือ ทุกคนก็เลยหยุดตาม สมิงเฒ่าเจ้าเร่เนรมิตเสืออาคมขึ้นมาตัวหนึ่ง มันตัวใหญ่เกินแปดศอก และกระโจนแผวมายืนจังก้าอยู่ต่อหน้าคนทั้งสี่ ผู้กอง ผู้กอง เสือ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นเสือตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ระวังนะครับ เจ้านายทั้งสองคน เจ้าหน้าที่ทั้งสองยกอาวุธขึ้น พร้อมกับลั่นไกในทันที โดยที่ไม่รอคำสั่ง แชะ แชะ แต่ว่ายังไงก็ยิงไม่ออก เนื่องจากว่ามันเป็นกระสุนธรรมดา และนั่นคือสมิงอาคมนั่นเอง ทำไมกระสุนถึงได้ขัดลำกล้องพร้อมกันนี่ ผู้กองหนุ่มว่า แต่แล้วเขากลับรู้สึกร้อนที่หน้าอกตรงที่แขวนพระหลวงพ่อเดิม นอกเหนือไปจากบารมีหลวงพ่อแล้ว ก็ยังมีมวลสารที่สำคัญและเข้มแข็งอีกหลายชนิด ทั้งเขี้ยวเสือไฟบดละเอียด และผงของนวโลหะ เกศาหลวงพ่อ และอีกสารพัด เขารู้สึกราวกับว่าท่านกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง เมื่อเขาก้มลงดูก็เห็นแสงสว่างเรืองๆ แล้วก็ดับไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ปกติเขาก็แขวนพระองค์นี้มาตั้งนานแล้ว แต่ไม่เห็นจะมีปฏิกิริยาอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หรือว่าท่านอาจจะกำลังบอกอะไร ในเมื่อเรายิงไม่ออก ก็ลองอาราธนาถึงท่านดู แล้วเขาก็ได้กระทำตามที่เขาคิด อย่างไม่หวังผลเท่าไรนัก เขาก็ปล่อยกระสุนไปอีกหนึ่งนัด ปรากฏว่าเสียงมันดังลั่นสถานพงไพร เสือตัวนั้นกระโดดแผ่นแผ้วหายไปในป่าทึบทันที ผู้กองฝีมือไม่เลวนี่ ขนาดเราเป็นเสือสมิง พวกเรายิงไม่ออก แต่ผู้กองก็ยิงออก ที่ยิงไม่ออก อาจจะเป็นเพราะปืนขัดลำกล้องก็ได้นะครับ พอดีว่าของผมอุปกรณ์มันยังใหม่อยู่ แล้วอีกอย่างเสือที่เราเห็นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่สมิงอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่ตัวใหญ่กว่าปกติเท่านั้น อย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่ามีของดี หรือมีวิชาอาคมดีหรอกหรือ เขาหัวเราะหน้าตายก่อนที่จะตอบทั้งสองผู้เฒ่าไป ผมไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเป็นคนสมัยใหม่ จะไปเรียนวิชาอาคมมาจากไหน และอีกอย่าง ผมน่ะเป็นคนบางกอก พ่อแม่ผมอ่ะไม่ได้ฝักใฝ่เรื่องนี้นะครับ ก็น่าแปลกดีนะ แกพูดแล้วก็เดินนำไป แต่ในใจก็ไม่วายจะครุ่นคิดว่าไอ้ผู้กองหนุ่มนี้มันไม่ธรรมดา มันจะต้องมีดีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่จะอะไรก็ช่างเถอะ ไม่มีใครเก่งเกินข้าหรอก เมื่อไปจนถึงจอมปลวกใหญ่ก็เหม็นกลิ่นซากของไอ้ง่วนลอยมา ใกล้แล้วล่ะ ตรงนั้นหลังจอมปลวกนั่น ไอ้ง้วนมันนอนตายอยู่ แล้วบังวีล่ะมันหายไปทางไหน โชคดีเหลือเกินที่เมื่อคืนเขาได้ย้ายมันไปสะกดไว้ในกอไผ่ริมห้วยข้าก็ยังไม่ได้ตามหลังจากที่กำลังจะเข้าไปดูซากศพไอ้ง้วนไอ้เสือบ้านั่นมันก็กระโดดมาตบข้าที่หัวไหล่ด้านซ้ายของข้าแล้วก็จัดการกับไอ้บังวีเลยไม่รู้ว่ามันเอาไปทางไหนข้าได้รับบาดเจ็บเสียก่อนสองนายตำรวจเก็บภาพและบันทึกการตายของเจ้าง้วน นายทั้งสองจะกลับเลยไหมหรือว่าจะรอตามบังวีด้วยกัน เพราะออกจากป่าไปกันสองคนมันอันตราย ผู้ใหญ่เดชบอกกับเจ้าหน้าที่ อยู่เฝ้าซากด้วยก็ดีนะครับผู้ใหญ่ผมยังไม่เคยนั่งมาก่อนจ่าสมล่ะเคยไหมหันไปเอ่ยถามกับลูกน้อง ไม่เคยเหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะได้ลองกันคืนนี้ล่ะ แล้วไอ้บังล่ะเราจะไปตามมันที่ไหนดีล่ะพ่อเฒ่าวัน ผู้ใหญ่เดชถาม เดี๋ยวข้าจะลองเดินหารอยมันแถวๆนี้ดูอ้าวแล้วพวกข้าล่ะจะให้นั่งสูดกลิ่นไอ้ง้วนก็ไม่ไหวนะ แล้วจะมานั่งเฝ้ามันทำไมข้าจะเดินไปเลาะลำห้วยส่วนผู้ใหญ่กับนายทั้งสองก็ไปด้วยกันทางนู้นแต่อย่าไปไกลมากนะผู้ใหญ่เออข้าคงไม่ไปถึงเผ่าตองเหลืองหรอกว่าแล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกกันตรงนั้น ผู้ใหญ่ครับ เผ่าผีตองเหลืองเนี่ยยังมีอยู่จริงไหมครับแล้ววิถีชีวิตพวกเขาเป็นยังไงผู้กองหนุ่มถามอย่างสนใจวิถีชีวิตเดี๋ยวนี้คล้ายคลึงกับคนพื้นราบเราแล้วล่ะครับไม่ได้ย้ายถิ่นฐานกันอยู่ตลอดเวลาเพราะคนเมืองและก็ชาวฝรั่งได้สอนวิธีที่จะอยู่ได้อย่างมั่นคงอยู่กับที่โดยที่ไม่ต้องย้ายบ่อยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปทำให้พวกนี้ปรับตัวได้เร็วขึ้นครับ แล้วคนพวกนี้ยังนุ่งใบตองแทนเสื้อผ้าอยู่หรือเปล่าล่ะครับ ไม่ทันที่ผู้ใหญ่จะตอบเสียงป่าก็สงัดลงทันทีผู้ใหญ่ก็เติบโตมากับบ้านป่าจึงได้บอกนายทั้งสองให้ระวังระวังนะครับป่าเงียบกระทันหันแบบนี้แสดงว่ามันคงจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เป็นแน่เรารีบกลับกันดีกว่านายสมิงพรานเฒ่าเฝ้ามองทั้งสามอย่างยับยั้งชั่งใจวางแผนไว้ว่ารอให้ทุกคนหลับเสียก่อนมันจะขย้ำทุกคนและเอาศพไปซ่อนไว้กินเองรีบวิ่งย้อนกลับไปยังทางที่มันมาแล้วก็กลับไปเจอกันยังจอมปลวกที่พบศพเจ้าง้วน อ้าวพ่อเฒ่ามาพอดีได้เรื่องยังไงบ้าง ไม่เลยไม่เลยผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ล่ะได้เรื่องอะไรไหม ก็ได้อยู่นะเกือบได้ไปอยู่ในท้องเสือแล้วล่ะจึงได้ชวนกันเผ่นกลับมานี่ละ ถ้าอย่างนั้นเราเฝ้าซากอยู่ที่นี่ก็แล้วกัน ถ้ามันยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ยังไงมันก็คงจะเข้า ถ้าอย่างนั้นเราไปตัดไม้กันเถอะ ทำสูงหน่อยก็น่าจะพ้นกลิ่นไอ้ง้วนอยู่หรอก ทั้งสามไปช่วยกันตัดไม้ โดยที่ทิ้งให้ผู้กองคณิตอยู่เพียงลำพัง เขาหันซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง เพราะเกรงว่าไอ้ลายมันจะย่องเข้ามาอีก แล้วก็เป็นดั่งคาด เมื่อพรานเฒ่าสมิงใช้อาคมเนรมิตเสือใหญ่เข้ามาหาเขาอีกครั้ง เพื่อที่จะประลองกำลังว่าเขามีดีอะไร แต่แล้วครั้งนี้สายสร้อยของเขาที่อุ่นร้อนมีแสงสีทองสว่างเรืองๆ พอมองเห็นพร้อมกับเสียงของพระชราเอ่ยออกมาเบาๆ โยมผู้กองไม่ต้องกลัวไปหรอก มันเป็นเพียงภาพจำแลง ให้โยมจงหลับตาเสีย แล้วก็ว่าตามอาตมานะ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา ผู้ใดส่งสิ่งชั่วร้ายนี้มา ขอให้กลับไปยังเจ้าของโดยพลัน เมื่อกล่าวจบ สิ่งร้ายก็ได้อันตรธานหายไป ตอนนี้สมิงเฒ่ารู้แล้วว่า ผู้กองหนุ่มไม่ธรรมดาอย่างที่มันคิดไว้จริงๆ แต่ก็ไม่ได้มีพิษสงที่จะทำอะไรให้มันบาดเจ็บ ภาพหลวงปู่ปรากฏให้เขาเห็นทั้งที่ยังหลับตา นมัสการครับหลวงปู่ไม่ทราบว่าหลวงปู่ชื่ออะไรและมาจากไหนหรือขอรับ อาตมาก็อยู่ที่คอของโยมนั่นแหละ คิดดีสิ่งดีๆก็ต้องคุ้มครอง ไม่เป็นไรหรอก คืนนี้โยมขึ้นไปอยู่บนห้างกับสมิงนั่นแหละ หมายความว่ายังไงขอรับ ก็หมายความว่าตามที่โยมผู้กองคิดนั่นแหละ อาตมารู้ว่าผู้กองจะจัดการกับมันได้ โดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หรือเสียท่าให้กับมัน อาตมาขอรับรอง จัดการจัดการด้วยวิธีใดหรือขอรับหลวงปู่ ก็จัดการตามที่ผู้กองเห็นควรนะสิ <laughs> ว่าแล้วร่างของหลวงปู่ก็เป็นแค่แสงพุ่งวาบเข้าไปยังสายสร้อยที่เขาแขวนพระเครื่องไว้ ทันใดนั้นทั้งสามก็กลับมาพร้อมไม้ไผ่แบกใหญ่คนละแบก เอาล่ะ เดี๋ยวรบกวนผู้ใหญ่กับคุณตำรวจช่วยส่งให้ข้าด้วยนะ ข้าจะขึ้นไปทำห้าง ได้เลย ว่าแล้วผู้เฒ่าวันก็ไต่ขึ้นต้นไม้อย่างว่องไว โดยที่ท่าทางที่แสนจะประหลาด เพราะมันเร็วจนเกินกว่าที่ทั้งสองจะสังเกตได้ทัน ว่าแกใช้คมเล็บจิกไต่ขึ้นไป นอกจากผู้กองหนุ่มเท่านั้น แก่ขนาดนี้แล้วยังปีนต้นไม้ได้คล่องแคล่วไม่แพ้ลิงเลย ผู้ใหญ่เดชาว่า ฮ่าฮ่าเสือเก่ายังไงมันก็เป็นเสืออยู่วันยังค่ำแล้วว่า <laughs> เพียงไม่นานห้างขนาดสี่คนนั่งก็เสร็จเรียบร้อย จะไปถ่ายหนักถ่ายเบาก็ไปนะครับเพราะขึ้นข้างบนแล้วจะลงมาอีกไม่ได้นั่นก็บอกไม้ไผ่ผมเตรียมเอาไว้ให้แล้วใช้สำหรับถ่ายเบาเผื่อจะปวดกลางค่ำกลางคืน ทั้งหมดขึ้นไปกินข้าวกันอยู่ข้างบนห้าง ทำไมกินน้อยจังเลยล่ะครับพ่อทวันไม่ใช่อาหารที่ชอบใช่ไหมครับ ใช่คนเรากินอาหารไม่เหมือนกันข้ากินได้เท่านี้ก็ถือว่ามากแล้วแกตอบพร้อมกับตวัดสายตามองมาผู้กองคณิตแวบหนึ่งแต่สาบานได้ว่ามันเป็นดวงตาเสือชัดๆกับใบหน้าที่แสยะยิ้มอย่างมีเลสไนแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะแสร้งทำเป็นไม่รู้และข่มความกลัวเอาไว้เพราะเขาเชื่อมั่นในคำที่หลวงปู่ท่านบอกขณะนี้ความมืดเริ่มเข้าปกคลุมอย่างรวดเร็วพร้อมกับความเงียบสงัดของป่ามันเงียบสงัดตั้งแต่เข้ามาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเสียงร้องของเหล่าแมลงสำหรับคณิตเองเขารู้อยู่แล้วว่าเพราะอะไรเขาอาราธนาถึงหลวงปู่ขอให้ปืนและกระสุนของเขามีฤทธิ์มีเดชอย่าได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสมิงร้ายตัวนี้ขอจงช่วยปกป้องเขาด้วยเถิด เอาละทุกคนหลับได้ข้าจะเฝ้ายามให้เองมีอะไรเข้ามาข้าจะเรียก สิ้นเสียงพ่อเฒ่าไว จ่าสมกับผู้ใหญ่เดชก็ง่วงงุนทันทีส่วนคณิตนั้นเขาไม่ได้ง่วงแต่ก็ยังคงแสร้งหลับตาเวลานี้มันช่างรู้สึกบีบคั้นหัวใจจนยากจะบรรยายเขาต้องคุมสติอย่างหนักเพื่อต่อสู้กับความกลัวพลันพ่อเฒ่าไวก็เอ่ยเรียกด้วยน้ำเสียงที่แปลกไปมันฟังดูยานค้างยิ่งนัก ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ หลับหรือยัง นาย นาย หลับหรือยัง เมื่อทุกคนเงียบมันจึงคิดว่าถึงเวลาที่จะลงมือเสียทีร่างกายสั่นสะท้านพร้อมกับพระที่แขวนอยู่ทำปฏิกิริยาเพียงแต่ครั้งนี้ไม่เปล่งแสงเท่านั้นแสงจันทร์ที่สาดส่องลอดหมู่แมกไม้ลงมาทำให้เขาเห็นว่ามันก้มลงไปคลานสี่ขาหัวของมันเริ่มขยายใหญ่ขึ้นกระสุนปืนแบบเจาะเกราะที่เขาใส่ไว้นั้นเพื่อสังหารสมิงร้ายนั้นโดยเฉพาะมือที่จับปืนอยู่แล้วตลอดเวลาจึงไม่ได้เป็นที่สังเกตกระสุนถูกปล่อยออกไปในทันที พร้อมกับร่างเสือใหญ่ตีลังกาตกจากห้างไปทั้งสองที่ถูกมนต์สะกดของมันบัดนี้ได้สติอีกครั้งต่างก็ตกใจแต่ผู้กองหนุ่มไม่มีเวลาจะอธิบายอะไรคราวนี้เขายกปืนขึ้นมาอาราธนาหลวงปู่อย่างไม่ปิดบังแล้วฉายไฟส่องไปยังด้านล่างใต้ห้างร่างของคนที่มีหัวเป็นเสือตัวที่เป็นคนแต่มีขนลายสลับดำเหลืองแต่ซีดจางนอนหายใจโรยรินสำลักลิ่มเลือดอยู่กระสุนอีกนัดถูกส่งออกไปยังร่างของมันอีกครั้งทีนี้มันนอนสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นเอง ผู้กองรู้ได้ยังไงครับว่าพ่อเฒ่าน่ะเป็นสมิงนะครับ ทั้งสองถามคำถามเดียวกันออกมา ผมน่ะไม่รู้หรอกครับ เพียงแค่ตื่นขึ้นมา เพราะเหม็นกลิ่นมัน พอดีลืมตาขึ้นเห็นเสือพอดี ก็เลยยิงมันไป แล้วก็ซ้ำนัดที่สองนี่แหละครับ ถึงได้รู้ตอนที่ฉายไฟเจอนี่แหละ ด้านบังวี เมื่อสมิงพ่อเฒ่าวันตายแล้ว มนต์สะกดที่สะกดแกเอาไว้ ก็คลายตัว ทำให้เขาได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความหิวและกระหาย จึงได้ตะโกนออกมาด้วยเสียงอันแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย นั่น นั่นมันเสียงไอ้บังวีนี่นา หรือว่าผีมันจะมาหลอกพวกเรา ทันใดนั้นเสียงหลวงปู่ก็ดังขึ้นในมโนสำนึกของผู้กองคณิต รีบไปช่วยคนเถิดผู้กอง เดี๋ยวจะสายไป เขาอยู่ในกอไผ่ริมห้วย ต้องรีบไปตอนนี้เท่านั้น ถึงจะช่วยทัน ไปจ้าผู้ใหญ่ บังวีอยู่ที่กอไผ่ ขืนช้าไปกว่านี้จะช่วยไม่ทัน เอามีดมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กอง ลงจากห้างกลางคืนไม่ได้นะ ผมรับผิดชอบเอง ว่าแล้วก็ปล่อยพระองค์ลงมา แล้วก็ตายลงไปอย่างว่องไว ทั้งสองเห็นดังนั้นจึงรีบตามไปติดๆ เขาวิ่งไปจนมาหยุดอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เสียงร้องเรียกให้ช่วยดังออกมาอย่างอ่อนระหยโรยแรง เมื่อผู้ใหญ่มาถึงก็ต้องตกใจ เฮ้ย ไอ้บังวี ไอ้บังวีจริงๆด้วย แกกับจ่าสมช่วยกันตัดไม้ไปสี่ห้าลำ จึงเอาตัวบังวีออกมาได้ เมื่อพากันกลับมาขึ้นอยู่บนห้างแล้ว ได้กินน้ำกินข้าว พอมีแรงแล้วจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกคนได้ฟัง บ่ายของอีกวันทั้งหมดก็กลับมาถึงบ้าน บัง บัง บังกลับมาแล้ว อาริมะเมียสาววิ่งเข้ามากอดด้วยความดีใจ แล้วผู้ใหญ่ก็พาชาวบ้านทั้งหมดไปเผาซากของทั้งคู่ เฮ้ย จบสิ้นกันเสียที สมิงเฒ่าแห่งมายอ